สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมาทำเมนูยอดฮิตใน TikTok นะคะสำหรับเมนูนี้ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยกินเลยค่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดค้นเนาะซอสมะเขือเทศทอดค่ะนี่เลยค่ะสำหรับวิธีทำก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะ เพียงแค่นำซอสมะเขือเทศมาคลุกใส่แป้งทอดกรอบค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ขอแนะนำว่าค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใส่ซอสมะเขือเทศเยอะเกินมันก็อาจจะไหม้เร็วค่ะ มันก็อาจจะเหลวเกินเนาะทุกคนค่ะ ก็ตักตักใส่เรื่อยๆแล้วก็นวดนวดนวดไปเรื่อยๆ มองไปมันก็เหมือนอ่าแป้งที่เอาไปทอดมันปลากายไหมทุกคนเหมือนอยู่นะสีส้มๆเหมือนกันเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวแป้งนะคะ พอแป้งเสร็จแล้วก็ตักใส่ถุงบีบนะคะ แต่สำหรับวันนี้บอกได้เลยว่าไอไม่มีถุงบีบค่ะ มีแต่ถุงร้อนก็เลยใช้ถุงร้อนไปก่อนเนาะตักใส่ให้เต็มเลยนะคะ ตักใส่ให้หมดเลยค่ะไหนๆก็ได้ทำแล้วก็อ่ะทำให้หมดเลยละกัน บอกได้เลยว่าแป้งคือเหนียวมากค่ะทุกคนค่ะนี่อาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยนะคะ ตักลงไปแล้วก็บีบไล่อากาศออกจากถุงค่ะ นี่บีบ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 ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะแบบให้ร้อนนะคะ แล้วก็บีบลงไป อุ้ยหน้าตามันแปลกๆนะทุกคนมันน่ากินหรือน่าอะไรนี่ นี่ แล้วก็กวักกวักกวักน้ำมันใส่ให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าจะกินซอสมะเขือเทศทอดอย่างเดียวไอ้ว่ามันก็จะแบบไม่อร่อยเท่าไหร่เนาะสำหรับวันนี้ไอ้ก็ใส่กุ้งด้วยค่ะ เป็นกุ้งสดที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ เอามาใส่เพิ่มความอร่อยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็กวักกวักกวักน้ำมันใส่นะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนสุกค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยจ้า
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือชิ้นแรกค่ะ ที่บีบลง อืม แอบอมน้ำมันอยู่นะเนี่ย เรามาชิมกันค่ะ รสชาตินัวๆทุกคน มันกินได้นะ ก็ไม่ได้อร่อยมาก แต่ก็ไม่ได้แย่นะ รสชาติจะออกแบบนัวๆนะ นัวซอสมะเขือเทศหรือเปล่าทุกคน ไม่ได้ใส่เกลือนะ น่าจะนัวซอสมะเขือเทศล่ะ ไม่เปรี้ยวมาก เพราะไอไม่ใส่ซอสมะเขือเทศเยอะ ถ้าใส่ซอสเยอะมันก็จะไหม้หรือเปล่า เห็นหลายๆช่องเขาทำใส่ซอสมะเขือเทศเยอะมันไหม้นะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าด้านในสุกไหม สุกไหมทุกคน ตรงหนาๆน่าจะไม่สุก อืม สุกอยู่ ใครก็สรรหามาทำเนาะ พากินอะไรก็ไม่รู้อะ เสียดายกุ้ง ต้องกินกุ้ง ต้องทำแผ่นบางๆ อันนี้มันหนาไป มันหนาไปมันก็เลยแบบ น่าจะไม่สุกมั้งด้านใน สุกเฉพาะช่วงที่แบบบางๆ แต่รสชาติอร่อยนะทุกคน นัวๆ ใครอยากลองทำกินดู อันแนะนำไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศเยอะนะคะ แล้วก็ทำแผ่นบางๆ อันนี้ไอ้ทำหนาไป โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวไอ้มาทำคลิปให้ทุกคนดูอีกค่ะ บ๊ายบาย